สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีครับพลายสำลีช้างน้อยเมืองอุทัยครับ เอ่อเช้านี้ยังไม่ได้ให้ดูเลยครับ ก็ ออกมาตัดหญ้าก่อนนะครับ ออกมาตัดหญ้าก่อน เวลาตัดถ่ายไม่ได้แล้วครับเพราะมาคนเดียว ครับเดี๋ยวตัดหญ้าให้เขาก่อน ตัดแล้วนะครับผมหญ้าตัดแล้ว ตัดแล้วพอละพอประมาณนะครับ เอ่อเดี๋ยวเตรียมตัดหญ้าไว้เพื่อพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าปกติเราจะปล่อยเลี้ยงใช่ไหมครับ ปกติเราจะปล่อยเลี้ยงแล้วก็หาให้กินแต่ ที่หาให้อะน้อยครับ เพราะว่าเราปล่อยกินแล้วก็ล่ามยาวนะครับ พรุ่งนี้ผูกลงพรุ่งนี้ว่าจะไป รับ เพิ่มทรัพย์นะครับพังเพิ่มทรัพย์ ช้างของผู้ใหญ่แจ๋วนะครับ ช้างของผู้ใหญ่แจ๋ว ก็คนในจังหวัด ในอุทัยเนี่ยครับ เป็นต้นตำรับเจ้าแรกๆที่เขาเลี้ยงกันนะครับ อยู่ที่กาญจนบุรีรับกลับมาบ้านครับ ก็ วันนี้ยังตอนนี้ยังไม่ได้เห็นนะครับพายสำลี เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนครับพรุ่งนี้ไปรับก็เลยเดี๋ยวเตรียมหญ้าไว้ครับเดี๋ยวเตรียมหญ้าเสร็จแล้วก็ วันนี้ก็ไปทำงานนะครับไปทำงานอีกวันหนึ่ง ออกคืนนี้ดึกๆนะครับ ออกไปรับกลับมาก็ช่วงนี้มันน่าจะมีงาน บ้านเราก็น่าจะดีกว่าครับ เพราะว่าปางนักท่องเที่ยวเขาก็ยังไม่เที่ยวกันนะครับน่าจะรับช้างกลับไปอยู่บ้านดีกว่า นะครับ ก็เลยมาเตรียมหญ้าไว้ก่อนครับผมมาตัดตัดเสร็จแล้วแหละ เหลือเหลือเลี้ยงแล้วก็หอบขึ้นรถนะครับ สักพักก็เสร็จครับ นะครับก็เดี๋ยวกลับไปแล้วไปโยนหญ้าแล้วก็เดี๋ยวค่อย ดูสำลีนะครับผม ก็ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับเราเจอกันอีกสักพักครับผมสวัสดีครับ